สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ อ่า แล้วก็สวัสดีพี่ๆ อ่า ทางช่องเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะแอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม อ่า ลุ้นได้ทั้งสี่หน่อยนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แอดลงสองสูตร ก็คือสูตรเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็สูตรมัดรวมที่เป็นตารางนี้เนาะ อ่า แต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะ แอดก็ลงให้ทั้งสองเนาะ อ่า ในสูตรมัดรวมนี้แอดก็คัดมาจากสูตรเม็ดเดียวอีกทีนึงนะคะ อ่า ก่อนไปดูของวันที่หกนะคะ เรามาดูผลของวันที่ห้ากันก่อน ว่าจะมากี่คู่เนาะ อ่า สำหรับแนวทางฮานอยของเรานะคะ อ่า ผลของวันที่ห้านะคะ ผลของวันที่ห้า หน่วยเฉพาะกิจนะคะ ออกหนึ่งศูนย์แปดล่างห้าเจ็ดนะคะ อ่า ห้าเจ็ดเจ็ดห้าแอดมาตารางนะคะ พี่วีจ๋า อ่า ในศูนย์แปดเนาะ แอดมาเฉพาะเด่นศูนย์นะคะ ห้าเจ็ดไปเข้าตาราง ส่วนในหน่วยพิเศษนะคะ ในหน่วยพิเศษ สามสี่สี่ ล่างสามเก้าเนาะดู กันเบิ้ลแอดให้ไป สามสามเจ็ดเจ็ด มาสี่สี่นะคะ ล่างสามเก้า สามเก้าเก้าสาม มาตารางนะคะ มาในตาราง อ่ะ เด่นที่เก้ามา ไปเข้าตารางซะงั้นเนาะพี่พี่จ๋า อ่า ส่วนในน้อยปกตินะคะ สี่ห้าสี่ นะคะ ห้าสี่สี่ห้า แอดหลุดไป ล่างสี่สองนะคะ สี่สอง แอดก็หลุดไปเช่นกันนะคะ ไปเข้าในกลุ่มหมดเลยเนาะพี่พี่จ๋า ไปเข้าในกลุ่มนะคะ อ่า ส่วนใน วี ไอ พี นะคะ หกเจ็ดหนึ่ง อ่า เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นี้ก็ในกลุ่มมานะคะ อ่า ใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถไปดู คิว อาร์ Code ที่ชุมชนเนาะ แอดได้โพสต์ไว้นะคะ ไปสแกนมาแล้วแจ้งด้วยนะคะ ว่าเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ เข้าฟรีเด้อพี่ๆจ๋า เข้าฟรีนะคะ อ่า ส่วนล่างของ วี ไอ พี นะคะ ออก หกแปด หกแปด มาตัวที่แอดเน้นให้ตรงๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋า มาตัวที่แอดเน้นๆให้ตรงๆเลยเนาะ อ่ะ สำหรับล่าง วี ไอ พี มาก็มาสุดท้ายเนาะ พี่ๆจ๋าเกือบไม่รอดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อของวันที่หกนะคะ อ่ะ สำหรับของวันที่หก อ่า อ่า สำหรับพี่ๆยังไม่มีที่เสี่ยงโชคเนาะ แอดจะปักลิงก์ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ ปักหมุดใต้คอมเมนต์เนาะ อ่า สำหรับบ้านสมหวังแปดแปดนะคะ ถ้าใครสนใจก็กดลิงก์เข้าไปติดต่อสอบถามน้องแอดมินได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดมาถาม อ่า แอดส่วนตัวก็ได้เนาะ ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ให้ไป อ่า ก่อนหน้านั้น หรือว่าไปสแกน คิว อาร์ Code มานะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋า ชื่นชอบใครตามเนาะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตารางตัวเด่นกันก่อนว่ามีตัวไหนกันบ้างเนาะ สำหรับตารางตัวเด่นในวันนี้นะคะก็จะมีหนึ่ง สี่ หก หกหรือเก้านะคะ สอง สาม เจ็ดนะคะ แอดจะให้เด่นที่หกกับสี่นะคะเด่นที่หกกับสี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหกกับสี่นั้นจะมีคู่ไหนกันบ้างนะคะ อ่าสำหรับหกนะคะ แอดก็จะให้ไปที่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะคะ อ่า สำหรับเด่นที่สี่นะคะ เด่นที่สี่ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ดถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะสามารถจับในตารางกำลังวันเนาะสามตัวก็เช่นกันนะคะอ่าตัวต่อมานะคะก็คือ สี่เก้านะคะสี่เก้าถ้าใครไม่ชอบเก้าก็กลับหัวเป็นหกเนาะอาทีนี้มาดูแนวทางในชุดกันนะคะสำหรับแนวทางในชุดกันนะคะแอดก็จะมีห้าหก สองแปด หนึ่งสอง ห้าหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะ เดี๋ยวแอดจะยกให้ดูใกล้เนาะพี่ๆจ๋าอันนี้แอดก็ตั้งขากล้องไว้สูงหน่อยเดี๋ยวยกให้ดูใกล้ๆตอนท้ายคลิปนะคะจะจบคลิปแล้ว อ่าสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะแอดจะเน้นไปที่หกศูนย์ หกศูนย์หรือเก้าศูนย์นะคะ หกสองหรือเก้าสอง อ่ะสำหรับในหลักสี่แอดเน้นไปที่ สี่ศูนย์ สี่เก้านะคะหรือสี่หก อ่าสำหรับแนวทางในชุดการแอดเน้นไปที่ห้าหกหรือห้าเก้า อ่า แล้วก็สองแปดนะคะ อย่าลืมหกหกกับสี่สี่เราเด้อพี่ๆจ๋าสายเบิ้ลอ่าสายเบิ้ลนะคะสายเบิ้ลนำไปเป็นแนวทางได้นะคะ อ่ะมาได้แนวทางของแอดแล้วอย่าลืมนะคะสำหรับที่เสี่ยงโชคนะคะเผื่อมีโชคมีลาภยิ่งอ่า ยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะสำหรับ แอดแนะนำบ้านสมหวังแปดแปดนะคะสามารถกดลิงก์ที่แอดปักหมุดไว้ให้ได้เลยนะคะติดต่อสอบถามน้องแอดมินได้เลยนะคะโอนไวจ่ายจริงนะคะบ้านนี้ แอดการันตีเลยนะคะ อ่ะแคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางเนาะ อ่าแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ